พบกับสองช่องยูทูบรถไฟบางนานะครับ อันนี้เป็นขบวนรถ ธรรมดาสองศูนย์หนึ่งจากกรุงเทพไปพิษณุโลกเดินข้ามบางนาครับ
ที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากท่านผู้โดยสารที่จะลงสถานีบางมูลนากโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาตกลงจากขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจากที่ในชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดา
ผู้โดยสารเยอะมากทุกคน
เธอขึ้นขบวนที่สองศูนย์หนึ่งเดินส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลกมีตัวใช้การโดยสารและประจำที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ ขบวนนี้ออกจากสถานีบางนาไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสารที่สถานี หอไก่สถานีดงตะขบสถานีตะพาธิเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ตามไปดู ของขบวนรถ สองศูนย์หนึ่งครับ เข้ามา ครับ วันนี้มาถ่ายสองศูนย์หนึ่งหัวหน้า มี ใครอยู่